มื้อนี้พี่น้องผมว่าสิกู้ มาพ้อฮูครับ นี่ขี้ใหม่ๆอยู่ ฮอยขุดมื้อคืนนี่แหละครับเนี่ย ขี้มัน ผมได้ใส่ต่อไว้แล้วครับ มีไหมอยู่ ฮอยขวดใหม่ๆอยู่ น้อง แม่นแล้วครับ แม่นแล้ว โอเคนะครับผม พี่น้อง โอ้เนี่ยเขา อุ้ย พี่น้อง ถืออยู่เทิงวีครับ ปาด อ้วนนักอ้วนแน่พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ภารกิจตอนเช้ากับงัวมาล่ามคือเก่าแล้วครับผม ล่ามงัวแล้วก็ดี พาพี่พาน้องไปยามหนูแล้วครับ หลังจากมื้อวานนี่เลิกงานมาใส่หนูไว้ครับผม ไปลุ้นกันเลยครับผม คู่นี้มีแต่กับเหล็กครับ สี่หลังครับ ไปลุ้นกันเลยครับ สิพอได้ขัวได้อ่อมได้ป่นบ่ ไปลุ้นกันครับผม ปลาดุกคอกวะพี่น้อง เป็นฝูงลูกปลา ลูกปลาอย่างวะ นี่ครับ ตัวนี้น้อยแดงๆครับ หลายครับ ที่มันลูกปลาคอแล้วครับผม นี่ปลาดุกคอก แล้วมันตัวน้อยอยู่ โอ้ ปลายังมาไข่ยามนี่เนาะ ไปลุ้นหนูดีกว่าครับพี่น้อง หลังแรก มีฮอยกินอยู่เด้พี่น้อง กับบลัน ฮอยแกะกินเขาหมดเลย อ่ะ ขออนุญาตเก็บครับ แม่พี่น้อง ฮอยขุดกินหญ้าใหม่ๆอยู่ กินเมื่อคืนนี่แหละครับ ขี่มันใหม่ๆอยู่ ต้องบ่ติดกับครับ ไปลุ้นกันอีกสามหลังครับ หลังที่สองครับ มิดอิงติ่งอีกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเก็บครับ หลังสามครับ โอ้ยลั่นไปพี่น้องเลย นี่ไหม ลั่นบ่ถือกไหม โอ้ยหนูของมากินอยู่ ลั่นฟ้าวครับตัวนี้ หลังที่สี่ครับ ลั่นอีกแล้ว โอ้ ลั่นบ่อยู่อีกแล้ว ยังวัว ลั่นสองหลังบ่ลั่นสองหลัง บ่เล็กโตครับครับเล็ก พยายามบวงรวดครับผม โอ้หลังแรก บ่ต่ำครับ นี่หนูตัวเดียวนี่บ่ สองก็ไม่โดน หลังสามก็ไม่โดน สามหลังเลยพี่น้อง นะครับ ไปลุ้นน้ำกันพี่น้องไปเรื่อยๆครับ มันนี่พี่น้องผมมาที่กู มาพอหูครับนี่ขี่ไม่ไหมอยู่ ไม่ขุดมาขึ้นเนี่ยนะครับเนี่ยขี่มัน ผมได้ใส่ต่อไว้แล้วครับ มีไหมอยู่ให้ขวดไม่ไหมอยู่ เดี๋ยวผมติดพายามต่อครับผม ตอดหูนี่พี่น้องเอ้ยหูใหญ่ครับ อยู่แน่นอนครับหูเนี่ย ใส่อ่อมไว้แล้วครับ โอ้ พี่น้อง เมียนแล้วครับเมียนแล้ว โอเคนะครับผม พี่น้อง โอ้เนี่ยเอาโอ้ยพี่น้อง ถืออยู่ทั้งวีครับ ปาดอ้วนนะอ้วนแน่พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันแบบว่าต้องสืบแล้วครับแบบเนี้ย มึงเนี้ยครับ อ้วนนักอ้วนเนี่ย เหลืออยู่สี่หาหลังครับผมนึกว่าที่บ่ได้แล้วหมานครับหมานโอ้ยพันกอหญ้าลุงผมด้วย อ้วนเป็นอ้วนครับผม โอ้ยหนูเมียตั้งหากครับ ขออนุญาตเก็บครับผมโอ้หมานหมานครับ นึกว่าสิพลาดแล้วมั้งเนี่ย เอ้ยพี่น้องเอ้ย วาสนาครับ มีดวงมีโศกแล้วครับผม อ้วนตึ๊บเลยครับ ขออนุญาตเก็บครับผม พี่น้องเอ้ยอ้วนนักอ้วนเนี่ย อ้วนก็โตได้รอบก้อนครับผมใหญ่กว่ารอบก้อนอีก อู้ อ้วนตึ๊บ ไปครับไปรุ่นหลังต่อไปครับผม โอ้มันครับ โอ้ เหลือสามหลังสุดท้ายครับไปรุ่นเลยครับผม โอ้มันนะพี่น้องเอ้ยมีแตะรุ่นใหญ่เลยครับ ไม้เนี่ย เหลือสามหลังครับ บ่ต่ำครับ บ่ต่ำ เหลือหลังสุดท้าย มิดติ่งติ่งครับ ไปครับไปสรุปผลพี่น้อง ครับผม ถือว่ามานะครับไอ้หนูใหญ่ตัวหนึ่งครับผม ผมว่ามาลามหน่อยเลยมายามครับโอ้ใหญ่อวดขนาดครับผม แต่มันนะครับ ถือว่ามานะครับผมมือเนี่ย สุดยอดนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามเป็นกำลังใจต้อยอีสานบ้านทุ่งครับ เดี๋ยวตัวนี้ที่มีเมนูอย่างจังติดตาม ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ มันครับตัวนี้